บูสตีเซอร์ได้ไหม
เฮ้ย
โอ้กูมีแค่สามร้อยสี่สิบเองบูทไม่เต็มเลย หกพันสองโอเค ดู
โอเคพ่อมึงอะ
เอ็น ซี หนึ่งเรียก เอ็น ซี สองเปลี่ยน
เอ็น ที สอง น้ำไหล
อุ้ยไม่โดนด้วยควายไอ้มันไม่ได้อ่ะน่ะ
น้ำไหลแล้ว Congratulations you won
เหี้ยเลยว่ามันทำมาจากไทเทเนียมไอ้สัส
มึงไปยืนบวกกับมันไอ้เหี้ยปืนเกาะมันหนาไอ้โง่มันแคปเอไปแล้วเพื่อนเลย
ไม่ ไม่ ตัวของมันฝั่งเรามันเป็นซิโมเฮฮา
เป็นเหมือนสควอตลีดในใน Rising Storm มัวแต่แคมป์ไอ้เหี้ยเชื่อม
อุ้ย
กูเหมือนเหมือนอยู่เขาชนไก่เลยอะ
มันไม่โดนนะมันจะหันกลับไปทำเหี้ยอะไรอ่ะออกมาเออแค่นั้นแหละเหี้ยเออ
ไอ้เหี้ยระเบิด
อะไรโอ้ยโอ้
เหี้ยระเบิดโอ้โหกูตายตายสัตว์
เอ้ย
ตาย ตายปะวะเนี่ยกูตายไหมเหี้ยกูรอดเฉยเลย
เอ้ย โอ้ยเชี่ยอ่า
เรียบร้อย
โอ้ยอุ้ยมันจะฆ่าคนในครูกู
ได้เลยกูไม่สนใจแล้วอะกูเป็นยี่สิบมมกายแล้ว
ไอ้เหี้ยคนคนดูกล้องมันหลับเลย
กูเป็นยี่สิบมมกายแล้วกูไม่สนใจอะไรแล้ว
เอาไปเหี้ยไม่โดนคือเหี้ยเลยอ่ะไอ้เหี้ยพ่อมึงตายใครชื่อลุงพีไอ้เหี้ยเกลียดมึงสัตว์น่าเหี้ยกูจะไม่ดูคลิปมึงแล้วแม่งลุงเต้าเต้าพ่อมึงตายสัตว์โอ้ยโหหน้าเนี่ยไงโตไอ้สัตว์จบเลยเออ
<chuckles> อุ้ยเหี้ย เค วีหนึ่งสัตว์ไม่เล่น
อุ้ย อุ้ย
ช่วยกูด้วย
โอ้ยช่วยกูไอ้สัสน่า
มึงง่าวอ่ะไอ้เหี้ย
เงาเฮียอ๋อตัวเฮียเนี่ยมันมี
รถมึงรถมึงเปาะไอ้สัตว์
มันมีรถเปิดประทุนน่ะไปยิงยิงไม่ได้อีสามสี่เป็นเทพเจ้าอุ้ย
นี่ไงเจ้าไอ้สัตว์
กูยิงเคบีไม่ได้ถอยมาเอา
เรามันพังแล้วอุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย ห่วย กู ไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
<laughs>
อืมเดี๋ยวเด็กแว้น โคตรเร็ว
โอ้ดูเจจาวู
โอ้ที่สามสี่ ที่สามสี่ควายโอ้
เฮ้
ย
เดจาวู I just
เจอ เฮ้ยควาย
แฮกอะ
โคตรเยอะเลย
แฮก รถถังหรือมดไหนอี
เหี้ย
สกปรก
ไหนวะ เอ้ยเอาไปดีคิดติข้อโคุยชิบหายแล้ว ไอ้คุยเหี้ยหอกาย แม่งยิง แม่งยิงทุกคนเลยแม่งเหลือคนเดียว
เอ้ยเย็ดแม่ <clears throat>
เอ้ยเอาไปเย่ เฮ้ยมีคนนึง ชิบหายแล้ว
มึงฆ่าได้ด้วยเหรอวะ เฟี้ยววะ
โอ้ยกูติดอะไรอ่ะ
ติดลมมา
มันติดบั๊กอ่ะ ไอ้เหี้ยมัน
ติดลม
มันติดบั๊กอ่ะเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ติดขนมจีนลมเก่า
มันติดเหี้ยอะไรเนี่ย Start Repair ตายก่อนแน่เลยเหี้ย
มันซ่อมหรือเปล่ามันต้องซ่อมไง
โอ้ตายแล้ว
ก็มึงโดนยิงใช่ไหมล่ะ ใน Health Repair
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
แม้มันไม่ติดบั๊กไอ้งัว
เหี้ยอุ้ย
อุ้ยเชี่ยระเบิด ตู
อุ้ย
เอาลาดกูไอ้สัตว์นรก
เหี้ยอะไร
ทีมเวิร์กพ่อมึงอะ โคตรเหี้ยเลยทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์ก ดีมเวิร์ก
เวิร์กอะแม่เป็นฝรั่งไอ้ยิจิโนเป็นเอ้ย
ดีมเวิร์ก อะไร
ยิงกู
ไหน
ไอโนยาน่าเนี่ย
อุ้ยกูไม่เห็น
เอ กูบอกแล้วเออตายซะ เออ ฟรีคิวไอ้เหี้ย
ไม่เห็น Come on เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยบึ้ม Challenger เฮียอะไรวะสัตว์
แรงแรงแรงโคตรแรง
Fortuner ไอ้เหี้ย Start สามกับ Challenger กูไปไหนไม่ได้แล้ว โคตรเฮียเฮียอะไรวะน่ะไอ้สัตว์ โอ้